น้ำท่วมมาแล้ว
อะไรครับ เหรอผมจะส่งตรงนี้ผมต้องไป กูลุย
เขาบอกเหรอ
เออกูลุยรถกูลุยได้
โอ้ น้ำท่วมน้ำท่วมพี่น้อง
รถกูลุยได้
ช็อตนี้เด็ดเลย <laughs> ครึ่งรถเลยนะยืด ครึ่งรถเลยนะ
ที่รักครับน้ำท่วมครับ ครึ่งรถเลยครับเนี่ย
ได้อุโมงค์ครึ่งรถ
ที่รักครับน้ำท่วมครับ
รถมันแรง
น้ำท่วมครับที่รักครึ่งรถเลยครับ ครึ่งรถเลยครับที่รัก ไปดิอย่าย่อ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 
เฮ้ย ริมริมริม
อย่าย่ออย่าย่ออย่าย่อย่ออย่างสามเข้าท่ออย่าย่ออย่าย่อ ไปเลย ย่อน้ำเข้าท่ออย่าย่อ อย่าย่ออย่าย่อไปไป อย่าย่อ กูไปได้รถกูรีแมปมา
น้ำท่วมอุโมงค์แล้ว นี่ก็เป็นกู้ภัย ออกคนไทย
อะไรจะมาฟางกูได้ไม่มีหรอก กูบอกเลย
สวัสดีสวัสดีครับผมสบายดีกลับมาพบมาพอกลับมาเจอกับผมอีกแล้วครับ บ่าวเอิร์กลาวใต้คือเก่าครับพี่น้องก็คือมื้อนี้ไปส่งปลาครับพี่น้องเนาะ ก็คือน้ำท่วมมื้อนี้ ไปส่งปลาแต่ละเจ้าเนาะครับพี่น้องน้ำท่วมเปียกเบิดเลยครับ <laughs> อยู่ประเทศไทยเนาะ เอาล่ะพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปผมด้วยนะครับ เอาละครับพี่น้องไปติดตามเมืองกัน การเดินทางน้ำกันเนาะว่าน้ำจะท่วมของไรแน่และ ถนนหนทางจะสะดวกสบายสำหรับพี่น้องเนาะพร้อมแล้วไปดูกันเลย Let's go
อย่างดูใต้อุโมงค์นะ
ในใต้อุโมงค์
นั่นไง โอ้โหอีนี่ มันนะจะว่าฝนตกนะนี่ นี่ มาขับให้เปียกกันดีมั้ง ดูนะ
ฝนตกฝนตก
ข้าวด้วยโอ้โหโต้น นั่นหกใหญ่ ข้าวเลยแต่งเกงสั้นเปี้ยเลย ว่าอ้วบนี้อ้วบไม่อ้วนอ้วบ อ้วบอ้วบ อ้วบอ้วบ อ้าวเราไม่ไปกันล่ะ
ฝั่งหน้ารถติดหรือเปล่า
รออะไร ติดอะไร ไปดิ โอ้ย
โอ้เขาจะเขาจะเข้านี้เขาจะเข้านี้เขาจะ
อะไร โอ้ ผมต้องลุย ผมไปไม่ได้ผมต้องลุย
น้ำท่วมมาแล้ว
อะไรครับ เหรอผมจะส่งตรงนี้ผมต้องไป กูลุย
เขาบอกเหรอ
เออกูลุยรถกูลุยได้
โอ้ น้ำท่วมน้ำท่วมพี่น้อง
รถกูลุยได้
<laughs> ลงเลยพี่เวท โอ้โห
มึงใช่มึงส่งมาให้กูด้วย
ครับครับ โอ้โหน้ำท่วมเลยสองสองม น้ำท่วมเลย
กูรถกูลุยได้ เราก็รู้ ไม่ใช่แต่น็อตรู้เราก็รู้
น้ำท่วมเลยพี่น้องเอ้ยประเทศไทยเนาะมาส่งปลามัน ฝนตกแห้งดี แต่ว่า
นี่แหละครับน้ำท่วมครับ
น้ำมันลง ฝนตกฝนตก
เจนนี่มันให้ไปส่งที่ไหนเนี่ย เขียนว่าส่งที่อะไรวะ
ตรงที่มบ อย่างวะสะ
ให้ไปส่งที่ไหน
เจนนี่พรุ่งนี้ทับทิมเก้าขีดหนึ่งโลส่ง มบอยู่สบายนะคะ
อยู่ที่บ้านใช่ไหม
ใช่
อืมมอมออยู่สบาย
ฝนตกพี่น้องเอ้ยมัน ส่งโคดสามโคดแปด ยังเหลือทางหนึ่ง สู้สู้ต่อไปชีวิตเราเกิดมาจน ต้องดิ้นรนต่อไป ไม่รวยบ้างก็แล้วไปชีวิต อย่าให้รวยแล้วกัน
สัตว์ จะให้ดูเรื่องกันตัว
ฝนตกแต่ก็ไม่ดื้อเพราะว่าถนนมันดี ถนนไม่มีโค้ง
เฮ้ย ฮัลโหลครับให้ผมไปส่งที่บ้านเลยใช่ไหมครับเนี่ย ครับขอบคุณครับแค่นี้นะครับ
แว่นตา
อิ่มอร่อยห้าตัว
ห้าตัวเราอิ่มอร่อย
ใช่ใช่วันนี้ห้าตัว
รถคันนี้จอดแล้ว
เบรกไม่อยู่อ่ะ เจ็ดโด
กรุงเทพมหานคร แถวนี้ก็แผ่นดินไหวบ่พี่น้องเอ้ยไปอยู่ทางนี้เนาะ
เฮ้ยทำไมไม่ไปอ่ะ
คอมเมนต์มาบอกแล้วเด้อแผ่นดินไหวประเทศไทย
ฮะ ฮะ เมื่อไหร่มันไม่ไปเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
รถน้าก็ไม่มี เฮ้ย พี่ อะไรล่ะ
รออะไรล่ะ
โอ้ยงอ
โอ้น้ำท่วมเลยพี่น้องเอ้ย
อย่าบังกระจก อย่าบังกระจก
กระจกก็มองไม่เห็น
อย่าเปิดจะเปิดเปิดแล้วเปียกไม่ต้องเปิดเอา
ไม่เปิดหรอ
ไม่ต้องเปิด กูเหลือเชื่ออะไรหวยจอดรถไม่ไป
น้ำท่วมเลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้เขาเรียกอะไรพี่เว้ย
ดอนหัวรอ
ดอนหัวล่อ ดอนหัวล่อพี่น้องน้ำท่วมเนาะ ส่งปลากูไฟไทยมันออกมาแล้วว่าจะเลย น้ำท่วมน้ำท่วม
ที่รักครับ ฝนตกน้ำท่วมหมดเลยครับ น้ำท่วมถนนหมดเลยครับที่หลังเลย ดูเข้าไปนะ น้ำท่วมที่รัก
ตกมือเดียวน้ำท่วมเลยพี่น้องเนาะ
ที่รักครับ ฝนตกน้ำท่วมหมดเลยครับ น้ำท่วม
ตกฝนตกน้ำท่วมประเทศไทย ท่วมแป๊บเดียวกับบกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำมันลงไปเนาะมันลงกับขอบทาง
เบรกหมดแล้ว
เบรกหมด
<laughs> ไม่ต้องใช้เบรกแล้วเอิร์ธมึง เอาแก้วกาแฟออกมองไม่เห็น แล้วแต่เพราะว่าปลามีแบบนี้ตะกี้โทรหาผมเมื่อกี้นี้
น้ำท่วมน้ำ
ดังนั้นก็ช่างลงแพไปเลยนะ
บางมองมองบอลกับท่วมแห้งครับพี่น้องเนาะมองมองมองบอลกับนิดนึง
อ่าอ่า
แถวดุบก็คือไต่อุโมงค์ก็เดิกพี่น้องไอ้ครึ่งรถเด้อ ฝนตกไม่หยุดเลยวันนี้ แต่น้ำมันก็ลงไวอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะแบบว่า มีหลายก็ลงไวอยู่ลงเร็วลงเร็ว เหมือนว่าเส้นทางมันมีท่ออยู่รุมว่ามันเป็นแบบ มีท่อมีหยังอยู่รุม มันมีที่ระบายน้ำดี แล้วก็เป็นสถานี เครือข่ายโทรศัพท์ โอ้ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้โหครึ่งรถเลยครับ เดี๋ยวช้ายเดี๋ยวช้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา โอ้แม็กงามอันนี้แม็กสวยจริงๆเครื่องแต่ง ตอนนี้ก็บิดบอลน้ำท่วมเลยนะพี่น้อง ส่งปลากันเด้อบัดนี้ฝากติดตามเลย เฮ้ยยังมาถึง เจ้านี้เขาปิดร้านไปแล้ว แล้วเขาแบบฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย สะอาดเลยพี่น้องเอ้ย มันนี่เป็นหนาวหนาวอากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ว่าแผ่นดินไหวจากแถวใดพี่น้อง แถวในกรุงเทพบ่หรือว่าแถวชนอะนะ สี่มุมเมืองก็ว่าแผ่นดินไหว เอฟ ซี อยู่แถวสี่มุมเมืองเห็นก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ มาพูดมาคุยแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน วันนี้ส่งปลา ผมก็จะทำดีที่สุดเท่าที่ทำไหว พี่น้องเอ้ย หนทางเนาะ อยากมา ลานปลาเผาแถวนี้ก็น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย จะเดินจะเดิน ส่งก่อนถึงร้านนะพี่น้อง ปลาเผาแชปเบอร์ แชปเบอร์แชปเบอร์ ขอตัวส่งปลาก่อนเด้อพี่น้องเนาะบ่มีมือกล่องมาเนี่ย เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะส่งปลาก็ยังเปียกอยู่โตตอนก็ แต่เมื่อยเนาะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันก็ <laughs> งานก็อยากหนักแน่เนาะพี่น้อง ส่งปลาเวลาฝนตกเวลาอะนะ บางมื้อก็แดดบางมื้อก็ฝนตกพี่น้อง เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เนาะก็บ่มีหยังหลายก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งสอง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เอิร์กก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายพ้อกันใหม่เด้อ อี พี หน้าพี่น้อง